ทำผมเก่งจังเลย
ปกติพี่อั๋นเป็นคนแบบ โดยเฉพาะช่วงนี้ ทำผมเองเวลาจะไปไหนมาไหนอยู่แล้วแต่สิ่งที่มันทำไม่ได้คือผมด้านหลังพี่ก็จะแบบจ๋าจ๋าดูข้างหลังหน่อยดีมันโอเคเปล่าภูวนาถ
ผมบาง
ผมบาง
มันชัดน่ะ
มันชัดน่ะ
ผมร่วงเยอะมากแสกกว้างขึ้นกว้างขึ้นเรื่อยๆ40มานะคือผมร่วงเยอะมากแสกแล้วเราแสกได้ข้างเดียวด้วยไงเพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะกว้างขึ้นกว้างขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเครียดงานไม่พอก็จะมาเครียดเรื่องนี้อีกมันก็ยิ่งร่วงอ่ะช่างทำผมอ่ะก็มักจะต้องแบบ
ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
เอามาใช้ที่แสก
ผมก็คิดว่าเมียผมสวยสวยจริงตลอดเวลาปรากฏจริงๆแล้วเธอประดิษฐ์อยู่ตลอดเลยเหรอเนี่ย
ต้องประดิษฐ์นะ
ต้องประดิษฐ์นะ
เป็นไร ใช่ไหมเธอก็ประดิษฐ์
บ้ามาแฉอะไรกันเนี่ย
มาแฉอะไรกันเนี่ย
พี่ใช้นิ้วหยิบอย่างนี้เลยเดินหยิบ
แล้วเอามาให้เราดู
จ่านี่อะไรทั้งชีวิตฉันไม่เคยท่อตันอยู่ดีทำไมช่วงนี้มันตันบ่อยวะ3 เดือน3 เดือนแบบน้ำเอ่อล้นแต่อยู่ดีวันหนึ่ง เขากลับบ้านไปพัทยาตอนนั้นพี่ไม่ได้ไป เขากลับไปประมาณ 3-4 วันเอ๊ะทำไมมันยังมีผมอยู่ที่
ด่าฉันซะ
ไอ้ท่อแปลว่าผมพี่อั๋นสิ เราถึงรู้ตัวว่า เราก็เป็นนี่นาแต่ว่ามาเจอหมอเอิงแล้วก็คุยกับเขาว่าเอิงพี่เนี่ยแบบเนี้ยเมียก็ทักพี่ก้องปิยะก็ทักนะตอนนั้นถึงได้รู้ว่าหมอเอิงทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของ ผมอยู่ที่ชื่อว่า Solve Hair เราก็อ้าวเหรอ
ซึ่งจริงๆใกล้เกลือตีนด่างนะ
เอาด่าผัวอีก
<laughs> เพราะว่าจริงๆอ่ะคนเราอ่ะต้องคุยกับหมอ
จริงเอาคิดง่ายๆนะถ้าคุณไม่คุยกับหมอ ใช้ Product หมอ ก็สบายใจกว่าป่ะ เพราะฉะนั้นพอบอกว่า
จริง
Solve Hair เป็น Product ของหมอเอิงปุ๊บพี่อาจรู้สึกว่าจบเลยแชมพูครีมนวดแล้วก็มีวิตามินผมกลางวันกลางคืนแล้วก็มีตัวเซรั่มโดยเฉพาะตัวที่เป็นอาหารผมเนี่ย
มีตั้ง24ชนิด
โอ้โหตายแล้วเธอนั่งนับเลยฉันไม่ได้นับฉันรู้แค่ว่าดีฉันก็กินเลย
ใช่ 24 ชนิดวิตามินอาหารผมตอนนั้นน่ะให้นมอยู่นะพี่ก็ใช้แชมพูกับเซรั่มแล้วก็ใช้รอวันที่ว่าเดี๋ยวเราลูก
ฉันเชื่อว่าดี
เลิกนมแล้วเราค่อยทานวิตามินแต่เดือนหนึ่งพี่เห็นผลของเขาเลยก็เลยแบบโอ๊ยเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะต้องรีบแบบว่าได้กินแล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกน่ะเขาเหมือนตรงข้างหลังเนี้ยเขาโหว่เลยนะคือแบบว่า มันชัดน่ะแต่ว่าพอหลังจากที่เขาใช้อ่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยดีขึ้นเยอะเลยอ่ะแปลว่ามันก็ต้อง work ว่าพอหลังจากนั้นนะพี่ก็ใช้มาตลอดเลยแสกก็ดีขึ้นมากเลยมันไม่โหว่แบบว่าชัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาเราทำผมมันง่ายขึ้นเพราะว่ามันดูเนื้อผมมันเยอะอ่ะ แล้วพอมันดูดีขึ้นเนี่ยมันจะดูเด็กลงเพราะว่าผมมันหนาขึ้นการผมหนาเนี่ยคือหน้าเด็กลงเลยมีคนเขียนมาทักเลยว่าแบบเฮ้ยทำไมดูเด็กลงพี่ก็เลยรู้สึกโอเคเลยนะ
และอย่างหนึ่งเรื่องผมเนี่ยมันไม่เลือกเพศนะ แต่มันเลือกวัย
แต่มันเลือกไว้
พูดแล้วเจ็บปวดหัวใจ เพราะฉะนั้นกันไว้ก่อนดีกว่าเอาง่ายๆอ่ะ ที่บ้านพี่ก็ใช้กันทั้งบ้านครับอย่างคุณแม่พี่อั๋นเนี่ยไม่บอกอายุดีกว่าเดี๋ยวจะโกรธแต่เลข8แล้วอะจริงๆดูผมแม่พี่อั๋นดิเลข8แล้วนะเขายังแบบ
ผมเยอะ
ยังเต็มๆอยู่เลยอะ
อืม
ซึ่งทุกวันนี้เวลาเขาไปไหนมาไหนเขาก็จะถือตะกร้าไปร้านทำผมเนี่ยก็จะเป็นแบบผลิตภัณฑ์ Solve Hair เนี่ยสีขาวเรียงกันถือไปที่ร้านทำผม คือใช้กันทั้งบ้าน แล้วก็ มันรู้สึกว่ามันจบแล้วอะเพราะ มันแก้ปัญหาได้อะแก้ให้ถูก่จุดเริ่มที่ต้นเหตุ
ใช
เชื่อพี่อั๋นถ้าไม่เชื่อพี่อั๋นหรือพี่จ๋าอย่างน้อยคุณควรเชื่อหมอก็ยังดีเรื่องผมถ้าไม่เชื่อหมอจะเชื่อใครเอาถามจริง
ถูกต้อง